สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำแกงเห็ดโคนนะคะ ใส่เห็ดผึ้งตับเต่านะคะ เห็ดผึ้งตับเต่าก็มีอยู่3ดอกนะคะ เครื่องปรุง มีตะไคร้ด้วยนะคะ มี พริกนะคะ ตะไคร้พริก พริกพริกพริกนะคะ มี ยอด มะระขี้นกนะคะ แล้วก็ผักแมงลักอีตู่นะคะ มาทำตามขั้นตอนกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ จะตำพริกนะคะ ใส่พริกลงไปในครกนะคะ แล้วก็จะมาตำมาโขลกกันนะคะ ความเผ็ดแล้วแต่ชอบนะคะ ก็อยู่ที่ 5 เม็ดนะคะ แต่ก็หยาบๆนะคะ ไม่ละเอียดมากนะคะ ก็ สูตรไข่สูตรเรานะคะ ตามความชอบ นะคะ เรียบร้อย ประมาณนี้นะคะ นำหม้อตั้งไฟใส่น้ำ เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเห็ดมันก็จะมีน้ำอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะเทน้ำพริกนะคะ ลงไปนะคะ พริกลงครก นะคะ ตามด้วย ตะไคร้นะคะ ลงไปนะคะ ตอนนี้นะคะระหว่างรอนะคะ เราก็จะมา ปาดเห็ดรอนะคะ ให้เห็ดเป็นชิ้นนะคะ พอดีคำนะคะ รอให้น้ำเดือดแป๊บนึงนะคะ ส่วนเห็ดโคนนะคะ เห็ดโคน ก็จะยาวนะคะ ถ้าเราไม่ตัด เวลาเรากินมันก็จะ ต้องม้วนนะคะ เราก็จะตัดให้มันสั้นลงนะคะ เพื่อความที่เราจะได้กินง่ายนะคะ เรียบร้อยประมาณนี้นะคะ ก็เทลงไปเลยนะคะ ยาวก็มี ดอกใหญ่นะคะ รอนะคะ ให้เดือดนะคะเดี๋ยวก็เดือดนะคะ แป๊บเดียว ปิดฝาไว้นะคะ มาดูกัน นะคะเริ่มเดือดแล้ว แกงเห็ดนะคะเราไม่ใส่น้ำเยอะนะคะเพราะว่าเห็ด มันจะมีน้ำอยู่ในตัวนะคะ เพื่อความ อร่อย ความนุ่มนะคะ กลมกล่อม พริกนี่ก็ใส่ลงไปเหมือนเดิมปิดฝา อีก นะคะ5 นาทีผ่านไปเปิดฝาหม้ออีกครั้งนะคะ เห็นไหมคะน้ำก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำเล็กน้อยนะคะตอนที่เราใส่ อันนี้ลืมตัดนะคะยาว ไม่เป็นไรนะคะ รสชาติของ เห็ดโคนนะคะก็จะออกหวานๆนะคะ ส่วนเห็ดผึ้งนะคะก็จะออก นี่เห็ดผึ้งตับเต่าจะออก มีเปรี้ยวนิดๆนะคะ ต่อไปเราจะมาปรุงรสกันนะคะด้วย น้ำปลาร้านะคะ เร็วนะคะรวดเร็วทันใจนะคะ สำหรับสูตรของแม่ผู้ใหญ่ ปลาร้านัวๆลงไปนะคะ ตามด้วยชูรสนะคะ ชูรสดีใส่น้อยใส่มากแล้วแต่ชอบนะคะ เกลือเราไม่ได้ใส่นะคะเพราะว่ารสชาติมันก็จะ นัวแล้ว นะคะ ตอนนี้กำลังเดือดสุกแล้วมั้งคะนี่ แบตเตอรี่ต่ำนะคะ เมื่อกี้มันเตือนนะคะ มันทำให้ แสงไม่ค่อยดีนะคะ สุกแล้วนะคะ ก็ตามด้วย ผักที่เตรียมไว้นะคะ ก็จะมี ยอดมะระนะคะ ยอดมะระแล้วก็ ยอด สละสลิดนะคะ พร้อมผักแมงลักนะคะ โรยลงไป คนนะคะ ให้เข้ากันแป๊บหนึ่ง นะคะ พอผัก ยุบลงนะคะ กลิ่นหอมผักแมงลักแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จนะคะ นี่